สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำพระ หลวงพ่อปานวัดโคกสนามคุณหาดใหญ่ปี 2505 นะครับ เป็นพระเก่านะครับ เป็นเนื้อว่านเดียวกับปี 2497 ของหลวงปู่ทวดเลยครับ เพราะเนื้อว่านนี่ปึกมากๆเลยครับ สุดยอดมากๆ และพระอาจารย์ทิมวัดช่างให้ได้มาร่วมปลุกเสกด้วย และพระเกจิพระคณาจารย์ สายเขาอ้อด้วยครับ ท่านอาจารย์นองอีกนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ของพระสายใต้นะครับ รวมเกจิเขาอ้อมาร่วมปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะครับ พระอาจารย์ทิมวัดช่างให้ร่วมปลุกเสกด้วย แล้วก็เนื้อมวลสารเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเหมือน 97 แล้วนะครับ มีความแห้งมีความ ปึกมากนะครับ มีความ มัน ส่องน้ำมันมากครับ เดี๋ยวลองชมให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับออกไปไงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพยายามจับโฟกัสนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่าน เป็นไงครับ เนื้อว่านเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านเหมือนกับ หลวงปู่ทวดช่างให้เลยครับ มีความหนึบมากครับ มีความแห้งมากครับ ผมพยายามส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พยายามเห็นไหมครับ ลักษณะองค์พระเป็นไงครับ มีเป็นเนื้อว่านนะครับ ดูน้ำว่านเกาะเป็นไงครับ น้ำว่านเกาะเห็นไหมครับ เห็นน้ำว่านเกาะไหมครับ เป็นไขอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยกระเทาะไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นน้ำว่านไหมครับ เป็นชั้นเลยไหมครับ เนื้อหาต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ของแท้นะครับ ดูนะครับ ดูว่านต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ว่านต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ว่านต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ว่านจะแห้งมากนะครับ หนึบนุ่มมากนะครับ มันมากนะครับ ว่านนี่แห้งมากเลยครับ นี่นะครับ การหลุดร่วงของมวลสารจะเป็นรูเข็มเล็กๆเป็นตามกาลเวลานะครับ ตามหลักการนะครับ เป็นพระเก่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูว่านนะครับ ดูน้ำว่านเกาะหนึบมากเลยครับ เนี่ยนะพระใช้มาค่อนข้างยับเยินอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงราคาไม่แพงแต่พุทธคุณนี่รับรองได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ไม่แตกต่างกับ วัดช่างให้แน่นอนครับถือว่าสุดยอดมากนะครับตรงนี้ ดูเนื้อดิครับปึกขนาดนี้นี่แบบนี้นี่หาไม่มีแล้วนะครับความสวยงามอย่างนี้ของแท้มีน้อยมากนะครับ ของเก๊นั่นเต็ม Google เลยครับ ของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือพระแท้นะครับ ครับลองดูนะครับ เป็นไงครับของแท้ ดูความสวยงามนะครับ ดูความเก่าความย่นนะครับ พระนี่ไม่ได้ออกมาชมกันง่ายๆนะครับว่าผมจะเอามาได้นี่ครับ ถ้าคนที่ติดตามผมหรือท่านอาจารย์จะรู้ดีว่าผมจะออกมาชมได้หรือถ่ายสดได้เนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะคนจะส่องดูพระหรือจะขอ ถ้าจะเช่าต้องจีบนะครับผมไม่ได้ขายพระนะครับ คุณต้องจีบคุณต้องเสนอราคาที่ผมพอใจนะครับ ผมไม่พอใจผมก็ไม่ขายนะครับไม่ใช่ว่าต่อให้คุณมีตังคุณจะหาซื้อได้นะครับ องค์นี้ถึงจะราคาไม่แพงแต่ก็เก็บนะครับ เก็บไว้ใช้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานลูกยังไม่มีเมียยังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ให้ ลูกหลานเหลนได้ครับลูกหลานเหลนไม่เอาก็ทุบทิ้งไปครับก็ไม่ยากครับแต่เราไม่ตกอยู่ในมือใครแน่นอนครับถ้าเอาพระตกอยู่ในมือเซียนไม่มีทางครับ แต่จะตกต้องตกอยู่กับคนที่เอาไปใช้ นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ